เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลด ให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆแล้วก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้ภายในร่างกายของเรานั้น เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ กลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส สมมติว่าภายในร่างกายของเราน่ะ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ กลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้เราก็น้อมใจของเรา ที่ประกอบไปด้วยความเห็นความจำความคิดความรู้ สี่อย่างนั้น รวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายๆว่าใจที่คิดแวบไปแวบมา ไปในเรื่องราวต่างๆนั้น เราน้อมนำกลับมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น เส้นหนึ่งขึงจากสะดือทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง ขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองนั่นนะตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่6ถูกกลางดวงธรรมที่ท้ายเป็นกายมนุษย์หยาบ คือดวงธรรมที่ทรงรักษากายมนุษย์หยาบนี้เอาไว้นะ เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเราจะต้อง ทำความรู้จักเอาไว้ แต่ในแง่ของการปฏิบัตินั้นน่ะ เราก็ประมาณเอาว่า อยู่ในบริเวณแถวแถวกลางท้อง ทำความรู้จักว่าประมาณขนาดนี้นะ อย่าถึงกับกังวลเกินไปว่าจะตรงฐานที่7เป๊ะเลยไหม แต่ก็ต้องทำความรู้จัก ว่าฐานที่7อยู่ตรงนี้ อยู่ที่เหนือ สะดือขึ้นมา2 นิ้วมือกลางท้อง แล้วก็ไปทำความรู้สึกเอาไว้ตรงนี้นะ ที่จำเป็นจะต้องรู้จักเพราะว่า ฐานที่7นี้นะ นอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่นแล้ว ยังเป็นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นจุดเริ่มต้นของทางสายกลางภายใน ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา บางทีก็เรียกว่า เส้นทางของพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค บางทีก็เรียกว่า เส้นทางแห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย จากโลภะโทสะโมหะ เรียกเส้นทางนี้ว่าวิสุทธิมรรค บางทีก็เรียกว่า เป็นทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสวะ จากทุกข์ทั้งปวง ที่เรียกว่าวิมุตติมรรค ทั้งหมดนั้นมีความหมายอันเดียวกัน คือเส้นทางสายกลางภายใน ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน โดยมีจุดเริ่มต้น ที่ศูนย์กลางกายเนี่ย ฐานที่7ตรงนี้ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านก็เริ่มที่ตรงนี้ภายในกลางกายของท่าน แล้วก็ปล่อยวางสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ไปผูกพัน ยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระแก่นสาร แถมเป็นเครื่องกังวล นำมาซึ่งปัญหาแรงกดดัน ความทุกข์ทรมานการเวียนว่ายตายเกิด เพราะนั้นท่านต้องปลดก็ปล่อยก็วางไม่ไปผูกพัน เพราะสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เนื่องจาก มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องเสื่อมสลาย ไม่เป็นนิจจังไม่เป็นสุขังไม่เป็นอัตตา เปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้น ล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นท่านก็เบื่อหน่าย ในสิ่งเหล่านั้น ก็คลายความผูกพันยึดมั่นถือมั่นใจก็จะมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7พอถูกส่วนเข้าใจก็จะตกศูนย์ และดวงธรรมเบื้องต้นก็บังเกิดขึ้น เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส เหมือนน้ำบ้าง เหมือนกระจกคันช่องส่องเงาหน้าบ้าง เหมือนเพชรบ้าง หรือใสกว่านั้น อย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางในขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น บางทีโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ใส บริสุทธิ์ อยู่ตรงนี้ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่าน เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือดวงธรรมเบื้องต้น หรืออีกในหนึ่งท่านเรียกว่าดวงปฐมมรรค แปลว่าจุดเริ่มต้น ในการเดินทางเข้าไปสู่เส้นทางของ พระอริยเจ้า เส้นทางที่จะทำให้เป็นพระอริยเจ้า ผู้ห่างไกลจากกิเลส มีชีวิตอันประเสริฐ ที่บริสุทธิ์ เพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ ธรรมดวงนี้สำคัญมากทีเดียว เป็นจุดเริ่มต้น และท่านเหล่านั้นท่านก็ ดูเรื่อยไป ตามเห็นเรื่อยไป ตามเห็นธรรมในธรรม คือในธรรมดวงแรกก็มีธรรมดวงถัดๆไป ตามเห็นกายในกาย คือจะมีกายภายในที่ซ้อนอยู่ในกายภายนอก แล้วก็มีกายภายในที่ซ้อนอยู่ในกายภายใน เป็นชั้นๆเข้าไป ก็เรียกว่ากายในกาย ตามเห็นไปเรื่อยๆ คือดูเฉยๆนะ เหมือนดูทิวทัศน์อย่างนั้นแหละ การดูเฉยๆก็คือ การวางใจให้หยุดนิ่งนั่นเอง ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ก็จะเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ซ้อนๆกันอยู่ แต่ละกายก็มีเวทนามีจิตมีธรรม ทำหน้าที่กันคนละอย่าง แต่ว่าซ้อนกันอยู่ภายใน ในกลางกายในกายเหล่านั้น นะท่านให้ดูไปเรื่อยๆตามเห็นไปเรื่อยๆคือตามเข้าไปเห็น ซึ่งกายในกายนี้นะมีทั้งหมด18กาย คือกายมนุษย์ละเอียด ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็มีกายทิพย์หยาบ ในกลางกายทิพย์หยาบก็มีกายทิพย์ละเอียด ในกลางกายทิพย์ละเอียดก็มีกายรูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบก็มีกายรูปภพละเอียด ในกลางกายรูปภพละเอียดก็มีกายอรูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบก็มีกายอรูปภพละเอียด ในกลางกายรูปภพละเอียดก็มีกายธรรมโคตภูหยาบ หน้าตักหย่อนกว่า5 วาหน่อยเกศดอกบัวตูม เป็นกายพระ ในกลางกายโคตภูหยาบ ก็มีกายธรรมโคตภูละเอียด ในกลางกายธรรมโคตภูละเอียด ก็มีกายธรรมพระโสดาบันหยาบ หน้าตัก5 วาสูง5 วา เป็นกายพระเกศดอกบัวตูม ในกลางกายพระโสดาบันหยาบก็มีกายธรรมพระโสดาบันละเอียดซ่อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระโสดาบันละเอียดก็มีกายธรรมพระสกิทาคามี หรือพระสกทาคามีหยาบ หน้าตัก10 วาสูง10 วา เป็นกายพระเหมือนกันเกศบัวตูม ในกลางกายธรรมพระสกทาคามีหยาบ ก็มีกายธรรมพระสกทาคามีละเอียดซ่อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระสกทาคามีละเอียด ก็มีกายธรรมพระอนาคามีหยาบ เป็นกายพระเกศดอกบัวตูม หน้าตัก15 วาสูง15 วา ในกลางกายธรรมพระอนาคามีหยาบ ก็มีกายธรรมพระอนาคามีละเอียดซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอนาคามีละเอียด ก็มีกายธรรมพระอรหันต์ หยาบ หน้าตัก20 วาสูง20 วา เกศดอกบัวตูมใสเกินใสซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอรหันต์หยาบก็มีกายธรรมพระอรหันต์ละเอียด หน้าตัก20 วาสูง20 วาเหมือนกันซ้อนใสบริสุทธิ์ ทั้งหมด เป็น18กายรวมทั้งกายหยาบ ซ้อนๆกันไปอย่างนี้ ตามเห็นเงินเข้าไป คือดูไปเรื่อยๆดูไป หยุดนิ่งไปดูไปหยุดนิ่งไปก็เห็นไป เห็นไปก็ดูไป ดูไปก็นิ่งไปนิ่งไปก็เห็นไป เห็นไปก็ดูไปทำอย่างนี้ อย่างนี้เท่านั้นแหละ เราฟังดูแล้วเนี่ยมันเหมือน ยาก สุดวิสัยที่จะเข้าถึง แล้วก็ประหลาดใจว่า ทำไมมีกายต่างๆซ้อนกันอยู่ ซึ่งความสงสัยเหล่านี้จะหายไปได้ เมื่อ เรามีความเพียร ฝึกใจหยุดนิ่งพอถูกส่วนเนี่ย มันจะเห็นไปเองแหละ แล้วก็ ในกลาง กายของแต่ละกายดังกล่าว ก็จะมีเวทนา คือความรู้สึก ความเป็นสุข ทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ แต่ในที่นี้พอเข้าไปถึงเราจะมีแต่สุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆที่แตกต่างกันไป จิตในจิตซึ่งทำหน้าที่คิดเป็นดวงใสๆไม่ยาวไม่รี ไม่เหลี่ยมแต่กลมรอบตัว ทำหน้าที่คิด ซ้อนๆกันอยู่ ในจิตของแต่ละกาย แล้วก็มีธรรมในธรรม ที่ทรงรักษาแต่ละกายเอาไว้ จะซ้อนๆในแต่ละกายเข้าไปตามลำดับ กายเวทนาจิตธรรมนี้นะอยู่ในตัวของเราทั้งหมด ที่เราจะเห็นได้นะ มันต้องหยุดอย่างเดียวหยุดใจอย่างเดียว ตั้งใจนิ่งๆ เหมือนถ้าเราจะดูเชื้อโรค ผ่านกล้องจุลทรรศน์ ก็ต้องทำดวงตานิ่งๆปรับเลนส์ นิ่งๆปรับทุกสิ่งให้นิ่งๆแล้วก็ค่อยๆปรับขยายไป ก็จะเห็นได้เชื้อโรคชัด จะนั่งรถดูวิวจะดูอะไรชัดเจนต้องจอดรถแล้วก็หยุดดู นี่เหมือนกันนะต้องหยุดต้องนิ่ง เพราะพอใจหยุดแล้วแสงสว่างมันเกิด แสงสว่างเกิดความมืดก็หายไป หายไปก็จะเห็นภาพที่มันมีอยู่ ภายใน แล้วก็ จะมี ญาณทัศนะความรู้แจ้งก็จะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้น เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น พอเห็นจำคิดรู้มันรวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ถ้ามันจักขุขญาณทัศนะมันจะไปคู่กัน จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างมันจะไปพร้อมๆกัน เพราะนั้นหยุดจึงสำคัญมาก เป็นตัวสำเร็จ ที่เราจะทำให้ เราเข้าใจเรื่องเหล่านี้ ว่ามีกายต่างๆซ้อนกัน มีเวทนาในเวทนาซ้อนกันมีจิตในจิตซ้อนกันมีธรรมในธรรมซ้อนกัน เป็นชั้นๆกันไป ของละเอียดจะซ้อนอยู่ในของหยาบ กายใหญ่จะซ่อนอยู่ในกายเล็ก ดวงธรรมใหญ่ๆจะซ่อนอยู่ในดวงธรรมเล็กๆของใหญ่ซ่อนอยู่ในของเล็กได้เพราะละเอียดกว่า นี่ก็เป็นเรื่องแปลก แต่จริงทีเดียว ถ้าเราเห็นอย่างนี้ได้เข้าถึงอย่างนี้ได้ เราก็จะมีความสุข มีดวงปัญญารู้ว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร จึงจะไปสู่จุดหมายปลายทาง ที่เป็นบรมสุข เป็นเอกันตะบรมสุข สุขอย่างยิ่งอย่างเดียวไม่มีทุกข์เจือปนเลย เป็นสุข ที่ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ เพราะนั้นหยุดนี่ จึงสำคัญ สำคัญมากๆเลยเป็นตัวสำเร็จ ดังนั้น เราเข้ามาเริ่มต้นฝึกใจให้หยุดนิ่ง ใจที่มันไม่หยุดเพราะว่ามันอยาก ได้อยากมีอยากเป็น อยากที่มันออกจากตัวเราไปนั่นแหละ อยากได้คนสัตว์สิ่งของลาภยศสรรเสริญ เป็นต้น อยากได้แล้วได้อีกอยากมีแล้วมีอีกอยากเป็นแล้วเป็นอีก ซึ่งอยากอย่างนั้นน่ะ มันเป็นอยากที่ประกอบไปด้วยความเพลิน หมดเวลาก็ไปวันหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้อะไร แถมมีวิบากกรรมคอยควบคุมอีก ถ้าพลาดพลั้งก็ มีวิบาก ทำให้ มีภพมีชาติกันไปอีกยาวนาน หยุดนี้แหละ จะทำให้พ้นจากสิ่งเหล่านั้น หยุดมันยากหยุดแรก เพราะว่าใจเราไม่คุ้นเคยในการทำหยุดทำนิ่ง คุ้นแต่ความอยาก เพราะนั้นเราก็ ต้องมาตรงนี้มาเริ่มต้นที่หยุดกันนิ่งซะก่อน และความสงสัยทั้งหลายจะหายไปเมื่อธรรมบังเกิดขึ้น แก่ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ ทำหยุดทำนิ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นในตอนนี้เรารวมใจมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่7และเราก็กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมา นึก คือสร้างมโนภาพ ภาพทางใจ เป็นดวงใสๆแทนสัญลักษณ์ของธรรมรัตนะ หรือดวงบุญก็ได้ เรานึก เหมือนเรานึกถึงเพชรใสๆอย่างนั้น นึกเหมือนนึกถึงก้อนน้ำแข็งใสๆนึกอย่างสบายๆคือนึกเพลินๆอย่างนั้นแหละ ให้ต่อเนื่องกันไป พร้อมกับกำหนดประกอบบริกรรมภาวนา ประคองใจให้หยุดนิ่งๆโดยบริกรรมภาวนาในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆทำอย่างนี้เนะเรื่อยไป จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง เวลาใจหยุดนิ่งเนี่ยมันจะทิ้งคำภาวนาไปเอง เราจะมีอาการเหมือนเราลืมภาวนาไป หรือเกิดความรู้สึกว่าอยากจะอยู่เฉยๆ ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้อง ย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษาใจที่หยุดนิ่งนั้นเรื่อยไป และเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นไปตามลำดับอย่างที่ได้กล่าวมาเบื้องต้น นี่เป็นกรณียกิจ เป็นกิจที่เราจะต้องทำ เพื่อที่ เราจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว มีสุขในปัจจุบันและมีที่พึ่งที่ระลึกภายในของเรา เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วต่อจากนี้ไป เวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ลูกทุกคน ตั้งใจทำความเพียร ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งกัน เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ